โอ้ชีต โอ้ชีตแต่เกมนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากหรอก สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Dead Silence นะครับ วันนี้ผมก็มากับคุณอิกนะครับ อิกรูนะ วันนี้เดี๋ยว
อือฮึ
ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าในเกม Mystery Studio ให้เสียงภาษาไทยโดยไผ่ XD Present นำเสนอโดย Dead Silence Creator Doom X10 ไม่รู้อ่านถูกไหมครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ใครที่เป็นคนขวัญอ่อนก็ต้องระวังด้วยนะครับแต่เกมนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากหรอก มันไม่ได้น่ากลัวหรอกเกมสบายๆเนาะ โอ้ยกระตุกกระตุก มา เดี๋ยวเข้าเลย จะกระตุกนิดหน่อยนะ กระตุกนิดหน่อย เข้าไป บุคคลสูญหาย เลสลี่วินเทอร์เป็นสายตรวจที่สูญหายครับ พบเจอ รถของสายตรวจเนี่ยอยู่ที่ชานเมืองครับ ก็คือเลสลี่วินเทอร์เนี่ย ก็คือเป็นสายตรวจนะครับ ที่สูญหายไปแล้วก็เจอรถของเขาอยู่ที่ชานเมืองนะครับ โอ้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ซับไปให้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมอ๋อเมื่อกี้บั๊กมืดหมดเลย <laughs> สยอง เปิดประตูมาแล้ว เข้าประตูได้ปะ ประตูล็อก ฉันต้องการขวาน ค้อน ที่จะมาทุบ ลองไปหาตรงนู้นดู เฮ้ยเจอค้อนแล้ว เนี่ยเฮ้ย กบท่านผู้ชม มีกบด้วยกบโอ้ my god ไปดีกว่า ให้เขานำมาอีก เฮ้ยท่านผู้ชมนี่เอามานี่ทุบเลย อะไรยังโอ้
มุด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 
เดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวไอ้ด้านบนมัน โอ
ผมเดิน้ต่อเดิน
ยจู่แบบถ้ามีหัวควันตกมาสยองไง อุ้ย
เขาบอกโบราณว่าอย่าทัก
ตกมาแล้ว รางรถไฟ
ทางไหนทางนี้เหรอ
ไปทางนี้มีแสงน่าจะดีว่ะ นี่ เออ Wait what เฮ้ยน้องไก่ท่านผู้ชมน้องไก่ อะไรกันนี่เดี๋ยวกราฟิกทำไมเป็นอย่างนี้ต้อง ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแล้วตอนนี้ประมาณนั้นนะครับก็คือแบบ ต้องหาทางหนี ฉันควรเดินกลับไป โอเค วาร์ป คืออะไร เมื่อกี้ซับหายเอ้ยเดี๋ยวอุ้ย
อืม
นี่อะไร เสียงใครกระซิบอยู่ข้างหูอะ เดินตามทางไปก่อน ฮัลโหลมีใครอยู่ที่นี่ไหม โอ้โห ไอ้หยอ เป็นโนอะไรอ่ะ โอ้ชีต โอ้ชีตแต่เกมนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากหรอกเอาชีตดิพระเจ้าช่วยทอดกล้วย อะไรอ่ะ เฮ้ย วัด โอ้เหมือน เพิ่งตื่นมาจากฝันร้าย อ๋อที่มิสซิ่งคนหายครับ นี่ไงคนเดียวกัน คนหายเหมือนว่าเขาจะหายไปหลายวัน Don't look back อย่ามองหลัง อุ้ย จะเปิดก็เปิดเองแล้วทำไมกราฟิกผมเป็นเงี้ย มันกำลังโหลด คอ3โอเค
เซลเซลเซล
เดี๋ยว เซลล์3โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันแบบอึมครึมมากท่านผู้ชม
มีต่อเลย
Red
มีกลิ่นแย่ในห้องนี้
door behind this door behind this ประตูไหนประตูนู้นเหรอ
Door
ประตูไหนอ่ะ
behind this door
ประตูนี้เหรอ
โอ้
ประตูล็อกประตูก็ล็อกไม่ใช่เหรอเข้าอะไรได้บ้าง ตัวนั้นล็อกเหรอ
โอ
ประตู้นี้ล็อกประตูนี้มันบอกว่า เหมือนมีอะไรบล็อกอยู่จากด้านหลังด้านในอ่ะ
มีบางอย่าง
นี้ control room
นอกจากนั้น
โอ้ชีต โอ้ชีต เจ๊ไปทำอะไรตรงนั้นเจ๊
อุ้ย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 
เจ๊หายไปแล้ว เดี๋ยวไฟผมไม่โหลดท่านผู้ชมไฟผมไม่โหลด โอเคมาแล้วมาแล้วโอ้โห ค่อยๆไปค่อยๆไป
กุญแจ
ฮะเจอกุญแจแล้วเหรอเจอกุญแจ
อืม ไง
กุญแจมันทำอะไร ตรงนี้มีอะไรอุ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย
เฮ้ยประตู
อยู่ใกล้กันจะดีกว่า กุญแจใช้กุญแจได้หรือเปล่า
เฮ้ยต้องทำประตูให้อีกลองเอากุญแจนั้นมาเปิดประตูเฮ้ยได้
โอ้กดได้
ดูเหมือนห้อง control เลยประมาณนั้น มันห้อง control นี่นะเออนี่ไง นี่อะไรอะ เปิดได้แล้วเปิดเหรอ ไหน เฮ้ยห้อง
ทีนี้ไปห้อง
ที่หนึ่งเหรอห้องหนึ่งลองไปดูดิ
หนึ่ง ไปห้องเซอร์
นี่ห้องสองนี่ห้อง
ห้องหนึ่งอยู่ไหน
บรรยากาศน่าเข้ามากท่านผู้ชม
นำไปเลยจ้าพี่
น้องไก่เพียบเลย โห มีเสียงแบบเดินเดินแบบเหมือนเดินในน้ำ
โอ้
มีเสียงลมอ่ะท่านผู้ชม มีเสียงลมอ่ะ โอ้พระเจ้า
รีบไป
ใครมันปิดไฟ
โอ้รีบไปรีบไปรีบรีบเดิน
อะไรอ่ะอุ้ย พระเจ้าโอ้วีวัต เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้อะไรมองไม่เห็น กราฟิกโหลดอยู่มองไม่เห็นตัวอะไร ไปดีกว่าขึ้นเฮ้ยมีทางขึ้น ขึ้นยังไงอ่ะ ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ขึ้นยังไง
ทำไมมันมืดอ่ะ ทำไมมันมืดอ๋อบั๊ก โหลด
มาด้วย มาด้วย
เฮ้ยตัวอะไรด้านล่างเลยนะท่านผู้ชมโอ้ยกับตก
อู้
ทำไมมันเสียงมันแบบ เพลงมันแบบ <laughs> เหมือนแบบ
มาด้วย
มันน่ากลัวค่อยๆไปค่อยๆไป
มาด้วยคุณ
โอ้ยเพลงมันแบบ
มาด้วย
อีกค่อยๆมาค่อยๆเข้ามา เดินมาเดินมา มา
โอเคโอเค
ไม่กล้าลงเลยอะ
ลงเลยเหรอ
ลงอีกลงไปเอ้ยกราฟิกโหลดอีกนี่
โอ้
ไหนอุ้ยชีด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย คนนั้นหายไปไหนแล้วอะ
มี
เฮ้ย
อืม
อุ้ยมืดอีกแล้วเดี๋ยวไฟไม่โหลด อันนึงไฟไม่โหลด โอเคไฟโหลดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวทางนี้
รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี
อะไร I am behind you ฉันอยู่ด้านหลังคุณ ไหน อะไรอะอะไรอยู่ด้านหลังมองไม่เห็นไฟไม่โหลด อู้ชีดรีบไปดีกว่าแต่เกมนี้มันไม่ได้น่ากลัวมากหรอก
มี
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมืดมองอะไรไม่เห็นเลยถอยหลังดิ โอ้ยโอ้ยมืดไฟไม่โหลด
มีไฟอยู่ มีไฟอยู่
นี่เปิดประตู
โอ้โดนทับ
ขวาร้ายซ้ายปลาไปทางขวากันอุ้ยอะไรตรงนั้นน่ะ ตัวอะไรตรงนั้นน่ะ
ไปทางขวาดีกว่า
เฮ้ยตัวอะไรตรงนั้นน่ะ
หรือจะไปทางซ้ายดี
อุ้ยชี้พระเจ้า
อืม
ตัวดุ้งเลย สะดุ้งจริงเมื่อกี้
น้ำเลยไป
ไฟไม่โหลดอะ ไฟมันเนี่ยอุ้ย โอ้โห
นำเลย
ตัวอะไรอะ เฮ้ยไม่กล้าไปอะอีกไปทำไม เฮ้ย หยิบได้เหรอ หยิบอะไรได้หยิบขวานเหรอ
หลับตา อืม
เฮ้ย
โอ้มีคน
เออค้อนพูดเป็นขวานตลอดเลย
<laughs>
เอาค้อนมาทุบผีไงเออเอาค้อนมาทุบผีได้ ต้องประตูล็อก ประตูนี้ มองไม่เห็นไฟไม่โหลด อ๋อนี่ไง ทางนี้ มีอะไรอะ เดี๋ยวโอ้โหต้อนรับอย่างดีเลย
นำไปเลยจ้ะพี่จ๋า
เฮ้ยเอาค้อนมาทุบตรงนี้ได้ เฮ้ยขอสำรวจตรงนี้ก่อน
ไง
ตรงนี้ storage room ดูฝั่งนี้ก่อน หลังผ้าม่านนี้มัน ไม่ค่อยปลอดภัยอ๋อโอเคโอ้ยชีดโอ้โห โอ้โห ดูหน้าเจ๊เลย เจ๊เขากำลังหาเพื่อนอยู่ เจ๊หายไปแล้ว ต้องหากุญแจไปห้อง basement เหรอห้องใต้ดิน โอเค ตรงนี้ประตูล็อกก็อยู่ทางเดียวนี่ มันมืดจังเลย มันมืดจังเลยท่านผู้ชมไฟผมไม่โหลด ออกมาแล้วเฮ้ย กดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้น กดปุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะท่านผู้ชม ลองออกไปด้านนอก
วิทยุเหรอ
กดปุ่มเพื่อเปิดประตูป่ะนี่โอ้โห โอ้โห มันจะ แชร์มันจำสแกร์นำเลยนำเลย
โอ้ ย อืมอืม
นำให้ ลุงอ๋อมันแค่ตุ๊กตาโอ้โห เดี๋ยวตอนแรกเนื้อตัวเดียว
ไปหลับตา
ไม่หลับเราต้องดูดิ ไป แต่ละตัวโอ้โห โอ้ แล้วหลังมันจะมากอดเรา มันจะมากอดเรา มันคำนำให้เราด้วยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม โอ้ยพระเจ้า อะไรอ่ะเสียงตัวอะไร
อยู่นี่น้องอยู่นี่ลูกอยู่นี่
เสียงผีบ้าเหรอเฮ้ย ไม่รู้ว่าเดินไปต่อก่อนเฮ้ยมืดไฟไม่โหลดไม่กล้าไปโอเค เสียงประตูใครเปิดประตู มีใครอยู่อ่ะ เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว ได้กุญแจมาแล้ว เปิดประตู
บอกว่าต้องเดินกลับอ่ะ
เปิดไม่ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหไฟไม่โหลด ถามจริงออกมาแล้ว แต่ตัว
ไปแล้วด้วย
ปวดคอไหมเนี่ย ยืนคำนำให้เราด้วย
ไปแล้วด้วย
อีกกลัวอีกกลัว อีกเดินถอยหลังอะไร โอ้เป็นเกมที่ดีจริงๆ กระโหลกใครเนี่ย เฮ้ยมาเปิด storage room แล้ว เปิดได้ ให้เปิด storage room ได้ผีใหม่แล้วใหม่แล้วมาดิมาดิโอผี นี่ไปไม่ได้
รอด้วย
อีเดิน moonwalk ไม่เดินถอยหลังยังไง นี่
มันไม่ได้ ไม่เห็นได้
น่าจะไม่มีตุ๊กตาอยู่นะ เดี๋ยวทำไมไฟกระพริบเดี๋ยวไฟกระพริบทำไมโอ้ชีต พระเจ้าเจ๊ยังไง เปิดประตู โอ้โห ตุ๊กตามันยังมาไม่หมดอีกใช่ไหมถามจริง ตอนนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้เหรอ อีกหายไปไหนแล้ว อีกอยู่นี่เอามองไม่เห็นไม่ ค่อยไป
อืมโดนแล้วที่นะ
เปิด โอ้โหเดี๋ยวไอตัวนี้มัน โอ้โห เป็นเกมที่โอ้โห ทางนี้ไปได้ป่ะทางนี้ ประตูล็อกครับ The door is locked มาเรื่อยๆ ไฟอีกแล้วนะไฟไม่โหลด โอ้พระเจ้า โอ้
โอ้
เมื่อกี้ไม่พอใช่ไหม
นี่คือที่ไหน
มันโรงงานขายตุ๊กตาเนี่ยนะโอ้โหตัวนี้ปวดคอไหมปวดคอ รีบไปดีกว่ารีบไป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 อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ รีบไปแค่รีบไป แค่เดินไปต่อไป โอ้โหต้อนรับซะดีเลย ไปด้วยกัน อีกไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะ เฮ้ย เปิดไฟดีจัง นี่มันดีจริงๆ มีเปิดไฟให้ด้วยท่านผู้ชม ดีจริงๆเปิดไฟให้ เปิดทำไม เจ๊ วิ่ง วิ่ง อย่ามองหลัง ทำไมอะอยากมองอะมองได้ปะ
อย่ามองอย่ามอง
ไม่มองดีกว่า เดี๋ยวมองแล้วตาย รีบไป เปิดประตู ประตูปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เปิดประตู ประตูล็อก ประตูล็อก ประตูล็อกมา ประตู
ข้างหลังไม่มีอะไร
ไม่เปิดประตู ประตู
ข้างหลังไม่มีเสียงอะไร
ถามจริง ไอ้เมียไฟมันดับไง ช่วยด้วย
โอเคข้างหลังมีอะไร เปล่า
แค่นี้เองเหรอ
หน้าม้าสวยนี่
โหนึกว่าจะน่ากลัวกว่านี้
เอาตายแล้ว
<laughs> แตงควาเพลงจบแล้วครับ ก็จบสำหรับเกม Dead Silence นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า แล้วเจอกัน